สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Game of Thrones ของ Telltale Game นะครับ ก็อาจจะมีแปลผิดพลาดไปบ้างตกลงไปบ้างนะฮะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าก็ไปรับชมรับฟังกันได้แล้วกับ Game of Thrones
Previously on Game of Thrones.
ความเดิมในตอนที่แล้วใน Game of Thrones นะฮะ
My father is planning to make a move against your family.
อ๋อ อันนี้ก็ความเดิมตอนที่แล้วนะฮะว่า
All your plans.
ไอ้ Lord Whitehill เนี่ยมีแผนที่จะทำความชิบหายกับบ้านเราอีกนะฮะ
To someone in King's Landing.
เหมือนจะทำแบบส่งสัญญาเกี่ยวกับการขายป่าบ้านเราใน King's Landing นะฮะ
North Grove.
อ่าแล้วตอนนี้แกเรตก็จะได้รับหน้าที่ไปที่ North Grove นะฮะ ตามคำสั่งของดันแคนท่านลุงของเขานะฮะ โดยมี คอตเตอร์เนี่ยจะตามไปด้วย ซึ่งมันเหมือนว่ามันจะช่วยเราได้นะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเชื่อใจได้มากแค่ไหนนะ เพราะว่าแผนที่มันก็มือของเราไปนะฮะ
My true name is Sarah.
อ๋อ แต่ว่าการที่ชื่อไอ้ครอบครัวที่แท้จริงของเซราเนี่ยจะมีผลกับเนื้อเรื่องในตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะต้องมาดูกันว่ามีผลยังไง
And if it isn't Elaena Glenmore.
อ๋อ แล้วอันนี้แล้วโอ้โหเสียดายมากเลยผมเลือกผิดนะเนี่ย ไม่รู้จะต้องทำยังไงเพื่อจะได้แต่งงานกับเอเลนาเกนมอร์นะฮะ
I'm sorry. I'm going to tell father the
โอ้โหเจ็บปวดเหลือเกิน I'm sorry นี่
It's a long journey to Meereen on foot.
Meereen.
เมอรีนมันไม่ผมน่าจะแปลผิดนะ มันน่าจะเป็นเมืองมากกว่านะ ไม่น่าจะพิธานเลย ผมดูวันพีซมากไป ต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะ
If you presume to speak of my dragons,
อ๋อ ตอนนี้แอชเชอร์จะต้องไปคุยกับ อ่า อ่า ชื่ออะไรอ่ะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ดิประเด็น ทาเกลี่อะไรซื้ออะไรสักอย่างกันแหละจำชื่อไม่ได้ ไอ้กิฟต์นี่ก็น่าหมั่นไส้นะฮะจาก episode ที่แล้ว เดี๋ยวจะต้องมาดูกันว่าเราจะทำอะไรแก้แค้นมันได้หรือเปล่าใน episode นี้นะ เรามารอติดตามดูกัน
The Forresters need to keep their end of the bargain.
อะไร
Take the boy as your ward.
โอ้มันย้อนไก่อะเนี่ย
If they give you any
ที่สำคัญคือย้อนนานด้วยโอ้โหความเดิมตัวที่แล้วนานไปหรือเปล่า
Did tell you about your father,
อ๋อใช่ episode ที่แล้วเราฆ่าไอ้นี่ตายดิ
Like a pig.
จริงๆจะเรียกว่าฆ่าไอ้นี่ตายไม่ได้เราป้องกันตัวจนมันตายมากกว่า เฮ้ย ผมจำได้ว่าผมเลือกแทงแขนนะทำไมมันเป็นแทงตัววะ หรือว่าอาจจะไม่ต่างกัน แล้วทีนี้ไอ้ฟินก็เห็นเราฮะ ทีนี้ฟินเลยฮะ เราฟินเลยฮะ มันจะช่วยหรือมันจะทำให้แย่กว่าเดิมเนี่ยไอ้ฟินเนี่ย เดี๋ยวต้องมาลองดูกัน มา โอ้โห ศพอยู่นี่เลย ผมเลือกถูกหรือเปล่าเนี่ย ที่ไม่ถีบมันลง The Wall ไปเนี่ย ศพไอหัวกระปะเนี่ย โอ้สภาพ เราซวยนะฮะ ตอนนี้เราน่าจะซวยนะ ถ้าศพโผล่มาขนาดนี้ อะไร โอ้เราโดนจับด้วย เราไม่หนี โอ้โห แกเรตนายเป็นคนดีไปหรือเปล่า ให้ตายเถอะเพื่อน
I knew you were a killer the day you arrived.
ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้ามันฆาตกรตั้งแต่วันแรกที่เจ้ามา รู้ดีจังนะเฮ้ยไอ้ ฟอสฟิงเกอร์
Seems Britt found out too.
เนี่ย ไอ้หัวกระปะนี่ก็รู้ ดี
Now they all see it.
เอ่อ
What sort of brother you really are.
It wasn't my fault.
มันมันไม่ใช่ความผิดของข้า
He attacked me and...
มันจู่โจมข้าก่อน
and we fought and...
So you struck him down and left him to die.
พวกเราเลยสู้ กัน งั้นเจ้าก็ ฆ่ามันจนตายเลยสินะ
You told me what you did to get here. We both know you had blood on your hands.
พวกเรา ทั้งคู่รู้ดีว่าเจ้าน่ะมือมันเปื้อนเลือดไปแล้ว
But now
ไม่ยอมล้าง
you've killed one of your brothers.
ไม่ใช่ แต่เจ้าก็ฆ่า หนึ่งในพี่น้องของ
You'll lose your head for this, Tuttle.
พวกเจ้าเอง
You'll be disgraced,
เอ่อ
dishonored, and burned till there's nothing left of you.
อ๋อ ข้า
I swear by all the gods, old and new,
ข้าสัญญาต่อพระเจ้าทุกองค์ เลย
this was an accident. I didn't mean for him to die.
มันเป็นแค่อุบัติเหตุ ข้าไม่ได้ ต้องการให้เขาตาย
Didn't mean it.
งั้นเหรอ
Murder's in your blood. There's only one thing to be done with you now.
ยังไงเจ้าก็เป็นฆาตกรไป แล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้
Hey, Frostfinger.
ฟอสฟิงเกอร์
I saw what Gared did to Britt last night.
อ้าว ข้าเจอ ข้าเห็นแกเรตกับบิดสู้กันน่ะ เมื่อคืนนี้
I was there.
อืม
My relief was late, so I stayed behind.
Yeah,
ใช่ใช่ ใช่ แล้วเขาอยู่ที่นั่น
he was there.
Then go on.
งั้นก็ว่า มา
What did you see, boy?
ว่าเจ้าเห็นอะไรไอ้หนุ่ม จะช่วยเราหรือจะทำให้แย่ลงฮะ ฟิ น
Gared's telling the truth.
อ้าว ช่วยเรา นี่หว่า
Britt attacked him. Just like he said.
ไอ้หัวกระป๋ามันโจโจ เขาก่อนมันเป็นเรื่อง
Gared had no choice but to fight back.
จริง ที่แกเรตพูดอะ
There isn't a man at the wall wouldn't sell his own mother for the right price.
ไม่มีใครเชื่อ เขาพูดของเจ้าหรอก
You two are up to something.
เจ้ามันก็มูเซียวกัน ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก
Some deal you worked out.
โอ้อะไรของเอกวะเนี่ย
Or he's defending you for...
No, we're not.
เปล่าข้าไม่ได้จ้างเขานะ
He's telling the truth.
เขาพูดความจริง
You can't fault a man for defending himself.
Gared killed a man of the watch.
แกเรต คิวคน
There's a price to be paid for that.
ที่เป็น The Watch มันจะต้องได้ รับผลตอบแทน
Let's go.
มา
I knew it was a mistake to make you a ranger.
ข้าคิดผิดจริงๆที่เจ้าเป็นเรนเจอร์
Frostfinger!
ฟอสฟิงเกอร์
What's to be done with him?
เกิดอะไรขึ้นกับเขา อ่ะ จะทำอะไรกับเขาพวก
We're heading to Craster's.
เราจะต้องไป
You'll have to find someone else for your expedition.
ตามคนทรยศ นะ เจ้าคงต้องหาคน อื่นแล้วล่ะ
Your man here still has a lot to answer for.
ไอ้หมอนี่จะต้อง อยู่ที่นี่
Now out of the way, Snow.
ออกไปหลีกทางได้แล้วจอห์นสโนว์
Give us a moment.
งั้นขอเวลาให้ข้าหน่อย ใช่ไหม
Then kiss him quick and be done with it.
งั้น ก็คุยกันให้เร็วที่สุดแล้วกัน
Gared,
แกเรต
you told me there wouldn't be any trouble with Britt.
เจ้าบอกว่าเจ้าจะไม่ก่อเรื่องไงล่ะ
What happened?
มันเกิดอะไร ขึ้นอ่ะ
I thought you were smarter than that, Gared.
อืม
This isn't right.
นี่มันไม่ถูกต้อง
Britt's the murderer.
บริดมันเป็น ฆาตกรฟอสฟิงเกอร์
Frostfinger has this all wrong.
คิดผิดทั้งหมด
What Britt did to your family,
บิดทำกับ ครอบครัวเจ้าทุกคนรู้ดีแต่จอห์นสโนว์
Anyone would want him dead. But Jon, is there nothing to be done?
Aside from removing Tuttle's head from his shoulders?
อ๋อไม่มีทางเลือกอื่นเลยเหรอไม่มีนอกจากหัวมันหลุดแล้วเหรอ
No.
ไม่มี
You're about to go off and execute a nest full of traitors at Craster's.
การที่เจ้าไปตามล่า พวกทรยศมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะ
How is this any different?
Gods be with you, Gared.
หวังว่าพระเจ้าคงช่วยเจ้านะ
We're down a man, so keep your eyes open.
พวกเราต้องรีบไปแล้ว
Now let's move.
โอ้จอห์นสโนว์ก็ช่วยเราไม่
Go begging to your gods all you want, boy.
ได้ฮะ
It's the axe has the final say.
เจ้าคงต้อง ขอร้องกับพระเจ้ามากหน่อยนะเพราะสิ่งสุดท้ายที่เจ้าจะได้เจอคือขวานนั่นเองโอกะฆ่ากูด้วยขวานเลยละเนี่ย episode ที่สี่ฮะ Son of Winter ใครอะ <laughs> แกเรตเอ้ยโชคร้ายจริงๆไม่มีใครเชื่อไอ้ฟอสฟิงเกอร์ก็จะหาเรื่องเราอยู่แล้วไงประเด็น อ่ะน่าจะตัดกลับมาที่เรื่องเรื่องของแอชเชอร์นะฮะที่จะมาต้องมาขอกองทัพกับคาริซีคาริซิมหรืออะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยแหละ เปลี่ยนซิมใช้เบอร์เดิมหรือยังไงเนี่ยแหละมาไม่รู้ว่าจะขอกองทัพไปช่วยบ้านเราได้หรือเปล่าฮะแหมรู้สึกทุกอย่างจะไม่เป็นใจ
Do you know how many men have stood before me with false tales of my dragons?
ต่อตระกูลฟอเรสเตอร์ตลอด เลย อ๋อมีคนมากมายนะที่มาโกหกเรื่องมังกร ของข้า
Desperate men, hoping for wealth, protection.
ไม่ได้โกหกนะลุงเราโดนเผาเกรียมไปครึ่งนึงแล้ว
Liars,
อ่ะ
every one of them. And I expect
อื ม
you are no different.
Then maybe you should get to know me better.
อ๋อข้าไม่เหมือนคนพวกนั้นนะ
I'm not like those other men.
You sure look like the rest of them,
เจ้าก็เหมือนคนพวกนั้นนั่นแหละ
covered in dirt.
แล้วจะอะไรมังกรมาถึงที่นี่เลยนะฮะนี่ลุงเรายังเจ็บแผลไม่หายแผลไหมโอ้โหหน้าคุ้นๆนะแต่รู้สึกว่าจะตัวไม่ใหญ่เท่า
Are you frightened? I thought you'd seen a dragon before.
โอ้กลัวงั้นเหรอข้านึกว่าเจ้าเคยเห็นมังกรมาก่อนซะอีกถามแปลกๆ
Your reaction says otherwise.
เจออย่างนี้ใครไม่กลัวบ้างวะ
He's, uh,
เออเขาตัวเล็ก
he's much smaller than the other.
กว่าที่ข้าเคยเจอนะเอาทำไมไม่เชื่อพูดความจริงนะเนี่ยดูหลังลุงเราไหมเกรียมเลยอร่อยจะ
Would you like to touch him?
กินสักชิ้นไหม
Go ahead.
อยากจะลองแตะดูไหม
Unless you are afraid.
ก็เว้นแต่เจ้าจะ กลัวนะ
Of course, a man who has really faced a dragon before may have reason to be afraid.
แน่นอนคน ที่เคยเจอกับมังกร มาก่อนแล้วก็คงจะกลัวนะ
Go on.
อืม
Not a good idea.
แตะแตะก็ได้นะนี่ที่คิดถูกว่าเดี๋ยวจะแตะเนี่ยแค่ในถ้ำนี่แค่เหยียบกระดูกนี่ก็จะฆ่ากันตายอยู่แล้วโอ้ให้แตะพี่บ้าหรือเปล่าฮะไม่แตะฮะโอ้ข้าคิด ว่าเขาคงไม่ชอบข้านะ
I don't think he likes me.
Then you were wise to keep your distance.
โอ้โหบ้าหรือ เปล่าเดี๋ยวมันก็งับ
You claim you saw a dragon.
มือขาด
Give me a reason to believe you.
เจ้าเคยเจ้าคือเจ้าเห็นมังกรของข้าแสดง
I told you I've heard this story before.
ให้ข้าเห็นซิ ว่า เจ้าเห็นจริงหรือ เปล่านี่
I'm going to need more than that.
โชว์เลย ฟัน
I have this.
ข้ามีนี่ นี่เขี้ยวเสือดาวไม่ใช่ เขี้ยวมังกร
Drogon,
โดร โก้
how did you get that?
เจ้าได้มาได้ ยังไง
What have you done to him?
เจ้าทำอะไรกับ เขา
If you've hurt him, Hurt him?
หรือเจ้าทำให้เขาเจ็บ
He, he attacked us.
เขาโจมตี พวกเรานะ
Drogon wouldn't strike without reason.
มังกรจะไม่โจมตีโดย
You must have scared him.
ไม่มีเหตุผล
He is not some kind of thoughtless beast.
เจ้าทำให้มันกลัวหรือเปล่า
If we did, I'm sorry.
อ๋อถ้าพวกเราทำก็ขอโทษ ด้วย
It wasn't our intention. We weren't looking for a fight.
พวกเราไม่มีทาง เลือกจริงๆ
And neither was he.
Sure he wasn't.
โอ้โหรู้สึกจะรัก มังกรเหลือเกิน
Your tongue is dangerously sharp, sellsword.
มังกรเองฆ่าคนตายไม่สนใจเลยหรือไง เอ้ยเบสก้าอย่าไปหาเรื่อง กับเจ๊แกเดี๋ยวจะไม่ได้กองทัพได้เนี่ย
Why did you come here? You've been polite, accommodating. To what end?
อ๋อ เจ้ามาต้องการสิ่งใดเงินทองเหรอ
You want gold? A title?
ตำแหน่งเหรอ
My undying gratitude?
เอ่อ
I don't want your money.
ข้าไม่ต้องการเงินของ ท่าน
I just need your help.
ข้าต้องการความช่วยเหลือของท่านต่าง หาก
Help very often means money.
ความช่วยเหลือมันมี
My family is depending on it.
มากกว่าเงินอีกนะ
I have to find an army.
อ๋อข้าต้องการกองทัพ
If you could spare some of your sellswords.
ถ้าท่านจะแบ่งต่อทหารรับจ้าง
Please, if
ให้กับพวกเรา
I also came here looking for an army,
ข้าก็มองหากองทัพเหมือนกัน
but what I found
แต่
were the cries of children
ข้าพบแต่ ความเศร้าโศกของเด็ก
and people suffering in chains while their masters profited from their misery.
การเสีย สละของผู้คน ในมารีน
My sellswords will help me free the slaves of Meereen.
กองทัพทหารรับจ้าง ของข้าจะช่วยข้าปลดปล่อยทาส ในมารีน
That is their mission.
นั่นแหละ mission นี่แหละ
Your need is not greater than theirs.
ภารกิจของพวกเขา อืม
I would only need a few men.
ข้าต้องการไม่มากหรอกนะ
Those who follow Croft could come with me.
ให้ตาม
The rest are yours.
ครอป และข้าไป
They are all mine.
พวกเขาทั้งหมดเป็นของข้า
There must be something I can do to convince you.
ต้องมีบางอย่างที่ข้าสามารถเปลี่ยนใจท่านได้สิ นี่ก็ดุจังเลยมังกรเนี่ย
As we speak, my men prepare to enter Meereen.
อ๋ อ
What they are about to do is much bigger than you or I.
คนของข้า เตรียมบุกเข้าไปมา รีนแล้ว
Bigger than one family back in Westeros.
อ๋อ ภารกิจของข้ายิ่งใหญ่กว่า การช่วยเหลือ
So, unless you think you can storm Meereen and free all the slaves yourself, you have nothing more to offer me, Croft.
ตระกูลตระกูล เดียว โอ้ยซวยเลยฮะทีนี้ไม่ได้อีกกองทัพ บ้าจริงๆเลยยกเว้นเราจะ ช่วยมันเข้ามารีน
You may leave. That's it.
Your Grace.
See them out.
เออ
I faced a dragon and lived.
ข้าเคยเจอมังกร และรอดมาได้ไม่มีอะไรในมารีนที่
Nothing in Meereen can be worse.
จะต้องกังวล
How bold of you. You forget that is my dragon you boast of defeating.
โอ้ โห
I said I survived, nothing more.
ข้าบอกข้ารอด
Beskha here, she has a history in Meereen.
ไม่ได้มากกว่า นั้น เอ้า ลุงเราบอกอีกว่าเบสก้ารู้ว่า
She could help guide us.
Is this true?
เคยมีประวัติกับมารีนมาก่อน
Yes. I lived in Meereen for a time.
ข้า เคยอยู่ที่มารีนช่วงเวลาหนึ่ง
On the eastern side of the city.
อ๋อ อยู่ทางตะวันออกของเมือง
Fucking bastard.
ให้ตายเถอะ อาจจะว่าไงจ๊ะคาลิปซี่ชื่อ อะไรเนี่ยทากาเลีย
So you wish to accompany them?
เปล่า ชื่อจำ ยากจริง
You'd help the Second Sons.
อ๋อ
Guide them into Meereen.
เจ้าจะช่วย
I can't.
Second Son
This could be our only chance.
ข้าทำไม่ได้นะแอชเชอร์ เอาไง ดี
Is that what you're saying?
อืม
You're really considering this?
อืมนี่เอาแล้วกัน
They could prove valuable.
We'll help you free the city.
เราจะช่วยให้ เมืองเป็นอิสระ
If you'll just consider what I've asked.
ถ้าเจ้า
We can talk about that after the slaves have been released from their chains.
ถ้าท่านจะ ไตร่ตรองสิ่งที่ข้าขออีกครั้ง หนึ่ง
I believe that's more than fair.
อ๋อ
You two will join Croft and his men.
ถ้า อ๋อถ้าเจ้าช่วยข้านะข้าก็ จะลองไตร่ตรองอีกครั้งหนึ่งแฟร์ดีไหมล่ะ
Get them into the city, help them liberate Meereen,
อ๋อ
and I will see that you are rewarded.
พาคนเข้าไปในมารีน แล้ว เจ้าจะได้รับรางวัลของเจ้าแต่ลุงของเจ้าจะต้องอยู่ที่นี่
But your uncle stays here.
เอาลุงไปทำไม ลุงกิมเกียม
If I find you've lied or put my men in danger.
ข้างหนึ่งเนี่ย ถ้าข้าพบว่าเจ้าโกหกแล้วก็
I understand.
Good.
ดี
Croft will get you settled in. It's going to be a long night.
โอ้ มันเป็นค่ำคืนที่ยาวนานจริงๆ มันเอาลุงเราเป็นตัวประกันฮะ ถ้าเกิดเราทำพลาดนี่ลุงเราไม่รอดแน่เลย
Happened back there.
โอ้ให้ตายเถอะ
Are we really going into Meereen?
พวกเราจะเข้าไปในมารีนจริงๆงั้นเหรอ
Look, I'm sorry it happened this way.
เออข้า ขอโทษด้วยนะที่ต้องกลายเป็น แบบนี้
As long as you get your army, right?
Best game.
เพื่อกองทัพของ
Get your armor patched up in here.
เจ้าไม่ใช่หรือไง
Extra bedrolls if you need them.
อะ นี่แหละ สถานที่เอาชุด
Piss buckets in the corner where it's always fucking been.
เกราะเอาอะไร ที่จำเป็นที่เจ้าจะต้องการไปแล้วกัน หน้าตาไม่พอใจฮะ มางอนเราอีกเราไม่ได้เป็นคนแฉลุงเราเป็นคนแฉ
Long time since we had a piss bucket.
อ๋อนานแล้วนะที่พวกเราไม่ได้ฉี่กระโถเดียวกันน่ะ
I spent two years trying to get where I am now.
ข้าใช้ เวลาสองปีนะกว่าจะมา อยู่ที่ ตำแหน่งจุดนี้ได้อะ
Don't fuck this up for me, Asher.
อย่าทำอะไรที่ข้าจะต้องเสียใจล่ะแอชเชอร์
Nail! We got two more.
เฮ้ยพวกเรามีเพิ่มมาสองคนเนว กดดันเหลือเกินจะเอากองทัพเดี๋ยวก็จะเสียเพื่อนอีกนะเนี่ย เอากลับมาที่ป่าไอรอนแรดไอไอรอนวูดหรือเปล่า โอ้โหมาฝึกดาบบอสโดนไล่ออกจากห้องโดนไล่ออกจากบ้านตัวเองลืมไป รอดดิกฟอเรสเตอร์ โอ้โห แหมเซอร์ลอยแลนด์เองรังแกคนขาเจ็บ
It's not your leg that's the problem, Rodrik. You've got to be practical.
บ้าเอ้ยใช่สิ ฮะพี่ก็พูด
You want to take Chris down next time?
ได้สิฮะผมเจ็บตัวอยู่อ่ะ
You want to stop lying in the mud and letting people walk all over you?
โอ้โห
You're speaking to your lord, Sir Royland.
อืม
He can fight his own battles. Is all this talking supposed to help?
มามา เอ้ย
You can't just fight through the pain.
รีบรีบ รีบสอนเร็วๆดิ ท่านไม่สามารถ สู้ในแบบนี้ได้
You need to try something different.
หรอก ท่านต้องใช้วิธีที่ แตกต่างออกไป
You can't handle a sword like you used to.
ท่านถือดาบให้แบบเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว
So find another advantage. Surprise your opponent.
ท่านต้องหาทาง ทำให้มันเซอร์ไพรส์
Do something unexpected.
คาดไม่ ถึง
Like what?
แบบไหนอ่ะ
I'll show you.
ข้าจะแสดงให้ท่านดู อ้าวสอนวิธีอะไรเนี่ยสู้ปกติไม่ได้ฮะเราบาดเจ็บ
Come at me.
เข้ามาเลย หาเรื่องให้กูเจ็บตัวใช่ไหมเนี่ย <laughs> ชึบ เอ้า เฮ้ย พี่จับอย่างนั้นคมดาบ
Bring your opponent down to your
ไม่บาดมือพี่เหรอเซอร์รอยแลนด์ พี่บ้าหรือเปล่าเนี่ย
When I attack you, drop down, avoid my blade, and swing at the back of my knees.
เมื่อข้า จู่โจมท่าน อ๋อ
Wait for me to attack.
ลอยตีขานั่นเองนะฮะ ต้องทำยังไง เฮ้ยจะแน่ โอ้พี่ก็ฟาดผมเร็วเหลือเกินผมไม่ทันกดพี่ไอ้เซอร์รอยแลนด์เดี๋ยวกูก็ต่อยซะเลย เออเฮ้ยจะ นี่โอ้โหซี slow motion เออมันก็เซอร์ไพรส์อยู่นะแต่เซอร์รอยแลนด์นิ้วกูจะไม่ครบส่วนนะดิเวลาใช้ท่านี้เนี่ย โอ้โหอาการเจ็บยังไม่เลิกนะฮะ
My lord,
ท่านลอร์ด
sorry to interrupt.
ขอโทษด้วยที่มารบกวนเอเลนา
Elena. She insisted on seeing you immediately.
เออเธออยากจะพบท่านโดยทันทีอ่ะ
Lady Elena,
เลดี้เอเลนา
I'm sorry to hear we won't be sisters.
ขอโทษ ด้วยที่ได้ยินว่าพวกเราไม่ได้เป็นพี่น้องกันทาเรีย
Talia.
ทำไมอ่ะมีอะไรมาเลยรอดิก
Rodrik, can I speak with you?
ข้าพูดกับท่านแบบ
Privately.
เป็นการส่วนตัวได้ไหม ไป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 ไล่ไล่หนีไล่หนีไล่หนี
You remember my little brother?
ท่านจำน้องชายข้าได้ไหม
Quiver! Good gods, you've grown.
ควิดเวอร์ เจ้าโตขึ้นมากเลย นะ
You could just call me Arthur now.
ตอนนี้ท่านก็เรียกข้าว่าอาเธอร์ ได้นะ
I hope you don't mind us coming unannounced. But something's happened.
มีบางอย่างเกิด ขึ้น
I didn't know what else to do.
อืมเอา นี้ก่อนเอานี้ก่อน
Maybe this is a bad idea.
เอานี้ก่อนเผื่อจะเปลี่ยนใจได้
I've missed you, Elena.
ข้าคิดถึงเจ้านะเอลีน่า
I've missed you too.
ข้าคิดถึงท่านเหมือนกันแน่มีใจนะเนี่ย
Truth be told, you're the only one I can turn to.
เกิดอะไรขึ้น
Lord Whitehill paid my father a visit at Rillwater Crossing.
อ๋อ ลอร์ดไวท์ฮิล ไปเยี่ยมพ่อข้า
He told my father Griff had subdued you,
เขาบอกว่า
and
ท่านน่ะยอม ให้กริฟชนะ
And that my sister would make a fine reward.
อ๋อ
as if I'm some token to be handed around.
ฮะ
You mean...
He demanded I marry his son, Griff.
เจ้าหมายถึงว่า โอ้โห
What?
พ่อเอเลน่าจะยกเอเล
Rudd threatened my family.
น่าให้แต่งงานกับกริฟบ้าเอ้ย
Told my father if he refused, he'd be slaughtered along with you.
เราไม่ได้ แต่งงานด้วยพอมันจะยกให้ไอ้กริ ฟ ไอ้เด็กเอาแต่ใจนั่นอีกอะ
Father acted the damn coward.
ท่านพ่อนั้นขี้ขลาดจริงเลย
He agreed, Rodrik. I am to marry Griff Whitehill.
เหมือนว่า ไวท์ฮิลจะข่มขู่บ้านเอเลน่าด้วยฮะ
That arrogant, pig-eyed prick!
Griff sits in my great hall and acts like the king of bloody Westeros.
โอ้เจ้า
You can't marry him.
แต่งงานกับเขาไม่ได้ นะ
Do you think I want to marry that disgusting pig?
ท่านคิดว่าข้าก็อยากแต่งงานกับมันงั้นเหรอ
But my father won't listen.
ท่านพ่อข้าไม่เคยฟังเลย
I'm not going to be the bone they throw that
ข้าไม่ใช่
howling dog.
อ๋อกระดูกที่
I'm not going to be some prize for him to rip open.
จะไว้โยนให้หมา นะเหมือนเป็นรางวัลน่ะ
We have to get rid of him.
พวกเราจะต้องจัดการเขา ฮะ
I can't think of any other way.
จะทำอะไรอ่ะ
My father won't see reason. Lord Whitehill's made up his mind.
เดี๋ยวกันนะมัน
Talk like it's as simple as walking up to him and putting a knife in his heart.
เจ้าก็พูดง่าย สิ กริปอ่ะ มี
He's protected by a garrison of his own soldiers.
อ๋อ มีกาดเต็มที่ เลยอ่ะจะทำอะไรได้อ่ะ
We have a way around him.
พวกเรามีทางแล้วกัน อะไรอ่ะ โอ้โหมา มีทหารมาด้วยเว้ย เฮ้ยแจ๋ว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  ไม่ได้แต่งงานแต่ว่าได้ ไพร่พลเว้ย
You brought your men. I command Father's elite guard.
อ๋อ เป็นคน ของเป็นการ์ดของพ่อเอลิน่านะฮะ
These men are trained archers, swordsmen, experts in both ranged and close combat.
เป็น ทั้งนักดาบ นักธนูและนักต่อสู้ระยะประชิด
They're yours,
พวกมา
if you'll help us take down Gryff.
พวกเขาเป็นคนของท่านแล้ว ถ้าท่านช่วยล้มก ริฟ
The whole guard?
แล้วพวกการ์ด ล่ะ
Twenty men. My father still thinks they're aboard a ship bound for the Reach.
ยี่สิบ คน พ่อ ของชาพ่อข้าคิดว่าพวกเขาเนี่ยเดินทางไปทาง เรือ
What do you have to lose, Rodrik?
เราจะแพ้ได้ยัง ไงรอดนิก
Gryff has been a nightmare for you and your house.
เออ
You can't have any reason to keep him around.
เออเดี๋ยวนะ มันมี ไลอันน่ะ
Whitehill'll still have my little brother.
ไวฮิวยังมีน้องชาย ของข้า
I hurt Gryff. There's no telling what they'll do to Ryan.
ถ้าข้าทำให้ กริฟเจ็บ ไรอันอาจจะมีปัญหา
I understand you're worried, Rodrik.
ข้าเข้าใจความกังวลของท่านรอ ดดิก
I don't want Ryan hurt any more than you do.
ข้าไม่ ต้องการให้ไรอันบาดเจ็บเหมือน กัน
I know this might sound mad, but
แต่
it's the only way.
ข้ารู้มันฟังอาจดูบ้า
Get rid of Gryff, and you'll be free to use the guard however you like.
อ๋อ
You can finally take control of your house again.
ล้มกริฟเพื่อ
Please, promise me you'll do this.
ควบคุม บ้านของท่านอีกครั้ง
I love you, Rodrik. I don't want Gryff.
แน่ทีนี้บอ กรักวะ
I don't want any of this.
I would be happy to.
ข้าใครก็อยากมีความสุขเหมือนกันนะ
Thank you, Rodrik.
Gryff won't even see it coming. My men are yours to command.
กริฟจะไม่ทันเห็นข้าหรอก
Thank you, Quit.
ขอบคุณมากคริส
Arthur.
เอ้ย ไม่ใช่อาเธอร์
Could you give us a moment?
ขอเวลาเราหน่อยนะ แม่พอมาจะขอให้เราช่วยแม่งบอกรักเราเฉยเลย เอเลน่านี่นี่มันกลัวจริงนะผู้หญิงเนี่ย
You don't know how much this means to me.
ท่านไม่รู้หรอกมันหมายความว่าข้ามากแค่ไหนอ่ะ
I'm sorry I couldn't marry you before. Maybe when this is all over, we could
บางทีถ้าจบ เรื่องนี้
play hide and seek in the grove again.
เราอาจจะเล่นซ่อนแอบกันอีกครั้งนะ
Pretend we're still children.
นี่นี่บอก เลย
I love you, Elena.
ข้ารักท่าข้ารักเจ้านะ เอลีน่า
I love you too.
แม่รักเราเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อย่างนี้จะเหลือ นี่อย่างนี้มา มาให้ป๋าจูบสักนิดนึง ลืมความเป็นซิคอนไป เอลีน่าจะไม่มีวันลืมสิ่งนี้ ใช่สิฮะ เด็ดขนาดนี้จะบ้าเหรอ